คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ กับเรื่องราวของ 3 พี่น้องจากสินเจริญ บราเธอร์ส เรื่องราวของพวกเขายังมีอีกมากมาย ไปหัวเราะและสนุกสนานกับเรื่องราวประทับใจของพวกเขากันต่อเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงการเดินทางของเราสามคนพี่น้องฮะ
อืม
เราก็คงจะมาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีอยู่แค่3คน ผมมีผู้มีพระคุณแล้วก็ให้โอกาสเรา3คนเยอะจริงๆพี่ต่างครับเยอะจริงๆต้องยอมรับเลยว่าสิ่งที่ทำให้คน รู้จักสินเจริญขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากเพลงก็คือรายการของเราฮะ
อืม ใช
คนที่มีพระคุณกับรายการของเราเนี่ยคือแขกที่มา
่
แขกรับเชิญที่มา ผมทำรายการสินเจริญเชิญแขกครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครรู้จักเรา3คนหรอกครับ โทรเชิญแขกรับเชิญไปเจอตัวกันมันเป็นมิตรภาพ กันแล้วก็ผมถือว่าเป็นการให้โอกาสเรา3คนจริงๆฮะมาถึงตรงนี้ รวมถึงเวลาที่เราทำงานใหญ่อะไรต่างๆยกตัวอย่างชลัดเฟื่องลมที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ4 ปีที่แล้วผมทำคอนเสิร์ตใหญ่ของผมที่สกาล่า
เออเฮ้ย4 ปีแล้วเหรอโอ้พระเจ้าเร็วจังเลยอ่ะ
4 ปีแล้วพี่แต๋ม ผม
โอ้ยขนลุก4 ปีแล้วเหรอ
มักได้รับโอกาสแบบนี้ภาพแบบนี้พี่แต๋มไปถึงพี่แต๋มก็ขอขึ้นเลย ขอขึ้นเวที
มันไปแย่งซีนคนอื่นเขาเปล่าไม่รู้ก็แบบอะไรวะ
อยู่ตรงนั้น ร้องเพลง ให้กับเราเลยพี่ปั่นไปถึงพี่ปั่นก็ขอขึ้นเวทีร้องเพลงให้กับเราเลยผมว่าผม3คนได้รับมิตรภาพได้รับโอกาสตรงนี้เยอะจริงๆครับเพราะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้ผม3คนพี่น้องมักจะมองกลับไปในจุดเริ่มเราเสมอ
เออ เออ อืม
ว่าระยะทางที่เราเดินผ่านมาเนี่ยเรามีใครอยู่รอบตัวรอบข้างแล้วคอยดันหลังให้เราบ้าง
อื
ครับ
มใช่แล้วใช่อันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่เนาะมิตรภาพนี่สำคัญเนาะความคิดบวก
สำคัญครับ ครับ
แล้วเดินขึ้นมาเนี่ยจากบันไดขึ้นมาเนี่ยตามข้างฝามันให้เขียนเต็มไปหมดเลยศิลปินที่มาแต่ละคนเนี่ยไม่เป็นร้อยๆพันๆเดี๋ยวเราจะให้กล้องไปจับดู
ครับ ครับ แล้วผมรบกวนพี่แต้มด้วยถ้าเกิดว่า
เรื่องลบหรอกว่าไปเลย
จะพี่แต้มจะขึ้นเวทีแบบนี้อีกผมก็ชอบไม่ต้องไม่มีค่าตัว
ไม่มีปัญหา คือเรามากินที่นี่ก็คุ้มแล้ว เรามากินข้าวที่นี่ก็คุ้มแล้ว
ครับ
พี่ตาม
เป็นเรื่องปกติเนาะเรามีน้ำใจเนาะนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ
ถ่ายไว้จะตัดออก
ผมกับคุณชลัดนี่ซีกันนะ
เนี่ยเดี๋ยว
แก๊งเขาเนี่ย บอกคุณผู้ชมเลยแก๊งคุณชลัดเฟื่องอารมณ์นี่เป็นแก๊งแบบจอมยุทธนะ
ฮะ
เรามีใครบ้างนะ
คุณพลเทพสุวรรณบุญ
นี่พี่ตุล
อ่า
ไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
พี่ปั่นฮะ
อ่า
แอนชลัดเฟื่องอารมณ์
นี่พี่แต้ม
อ่า
สามคนนี้เนี่ยแค่สามคนก็สร้างงานเยอะแยะมากมายแล้ว
ใช่ครับ
ผมก็สนิทกับทั้งสามท่านเลย
นี่
สนิทกับคุณแต้มกับคุณชลัดในปริมาณเท่ากัน
ครับ
สนิทกับคุณตุ่นพลเทพรองลงมา
รองลงมาคุณปั่น
พี่ยอมสนิทกับพี่แต้มกับพี่ปั่นประมาณเท่ากัน
แต่พี่ปั่นนี่ซีสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่แต้มกับคุณชลัดเนี่ย
ก็สีที่สี
เข้า
พี่แต้มพี่ชลัดเป็นคนเดียวกัน
อ่า
ใช่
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 ใช่ครับ
เออ
สนิทกับคุณแต้มประมาณนึงสนิทกับชลัดประมาณ
นี่
ลึกกว่าสนิท
ใช่
เฮ้ยเราคุยกันมา
กับแต้มอะ
งง
เยอะแล้วเราคุณแนะนำวงคุณหน่อยทีวะ
โอ้ดีเลย
โอเค
เออ
นี่คือทีมดนตรีที่ทำให้
เนี่ยผมแต่ละคน
ผม3 คนไม่เล่นดนตรี 3 คนอีกต่อ
มันมีที่มาที่ไปนะเว้ย
ใช่ครับ
ไปฮะ
สี่คนข้างหลังคุณ
นี่เริ่มต้นนี่เลยอันดับแรกอาวุธพรชัยวงศ์ชีพ
ดีใจที่มีโอกาสเรียกพี่ มีโอกาสเรียกพี่อีกครั้งหนึ่ง
พี่แตมต้องรู้จักอยู่แล้วล่ะเพราะว่าอู๊ดคืออดีตนักดนตรีต้องบอกว่าชั้นนำของเมืองไทยคุณผู้ชมครับวง Fantasy Five นี่ถือว่าเป็นวงระดับชั้นแนวหน้าเมื่อก่อนนี้
ถูกต้อง
สมัยก็จะมีวง VIP
ถูกต้อง
วงอะไรต่างๆนี่ Fantasy Five ก็อีกวงหนึ่งอาอู๊ดก็เป็นวงมิติวงร็อกชื่อดังเลยมิติฮะ
มิติ มิติได้ยินเหรอ
แล้วก็เป็น อะไรนะฮะ
ได้ยินเหรอ
นี่วงมิติวงมิติ
เหรอ
นี่เพลงอู๊ดเพลงอู๊ด
เฮ้ยมันเล่น underground นี่หว่าใช่ไหมใช่ไหมอาวุธ
กระดาษแผ่นเดียว ก็แทนอะไรหลายอย่าง เขียนไว้นิดเดียวแต่ความหมายมากมายหลากมา
โอ้โห
ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
กระดาษแผ่นเดียวแต่คิดถึงไม่สาง
อ่ะ
เขียนไว้นิดเดียวแต่คิดถึงไม่สาง โอ้
โอ้
โหยวงมิตินี่อาวุธเล่นคีย์บอร์ด มือกีตาร์พี่ตุ้มมิติเมื่อก่อนโซโล่กีตาร์ฮีโร่เลยนะฮะนัก
โอ้สุดยอด
เหรอ
ร้องนำพี่จีมิตินี่ถือว่าเป็นนักร้องที่เสียง power สูงมาก
เจ๋งอะ
ใน
เบียดกับพี่หลังร็อกเคสตรามาแบบ
อ๋อเหรอเหรอ
มือ
นั้นใช่ครับ
แล้ว
กลอง
ถามมาอู้หน่อยเหลือ
เอกมันโพนทอง
เอกมันโพพันทอง
อ๋อเอกมันด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เหลือกี่คนแล้วพี่
ที่ พี่แต้มอาวุธนี่ถือว่าเป็นอีก
ไม่ตะกี้แอบคุยกัน
ฮะ
บอกเนี่ยนะคุณแต้มก็อย่างนี้นะพวกเราเนี่ยอายุปูนนี้แล้วมันก็ดีนะมีไอ้น้องๆมาชวนมาเล่นมันกระชุ่มกระชวยขึ้น
ใช่
ได้ action ได้อะไรได้แต่ตัดผมทรงนี้
ใช
ได้ย้อมผมได้ทำอะไรมันไม่มีความสุข
่ จริงแต่พี่แต้มยังได้เปรียบอาอู๊ดอยู่อย่างไงอาอู๊ดแกเล่นดนตรีอย่างเดียวพี่แต้มเลี้ยงนกเขามันทำให้ขันไง
ไอ้บ้า
ใช่ครับใช่
ไอ้บอยเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้บ้าแล้วนะ
นี่แข็งแรงมากนะครับอา
แข็งแรงครับ
ครับ
อูดแห่งวงมิตินะครับ
จากนั้นก็ไปเป็นทีมดนตรีให้คุณอัศนีวสันต์ชุดแรกบ้างของฟังไนท์สปอตเหมือนกันแล้ว
อ๋อ
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ค่ายนิธิทัศน์เมื่อก่อนเนี่ยอู๊ดทำคุณลิคิสตัน
ให้เขาพูดเองไหมให้เขาพูดเองได้ไหม
อะไรนะ
ส่งไมค์ไปให้เขาพูดเอง
แกไม่ค่อยได้พูดนะแกเนี่ย
หลานพูดเหมือนกัน
เป็นน้าเป็นหลานกันเหรอให้เล่นเส้นนี่หว่าไม่เล่น
ก็เราก็มีอาอูดพรชัยวงศ์ชีพอยู่กับเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
ปีนี้ปีกี่ปีละ
ปีละ
โอ้นานหลานเอ้ย
7 ปี8 เกือบ 8 ปีแล้ว
7-8 ปีแล้ว
เหรอ
ครับ
ปีฮะ
โอ้ดีจังเลยเนาะ
อยู่ด้วยกันยาวนานฮะ
เนี่ย
จะถือว่าเป็นยุคแรกที่เราเริ่มเล่นเพราะจริงๆเราเล่น3คนนะฮะ
นักจริงๆ
ฮะ
มอมเบิลบอยแล้วก็พอรู้สึกว่าอยากจะมีคนเพิ่มเนี่ยก็ถือว่าอาอูดนี่เป็นคนแรก
อืม มองแต่แถวนี้แหละ
ใช่จะมาช่วยเป่าแซกโซโฟนช่วยทำจริงๆจะช่วยทำทุกอย่างนะยุคนั้น
อืม
อ่า
อะไรบ้างนะตอนนั้นที่เล่
ใช่ฮะ เรียบเรียงเพลงก็แยะ
โปรแกรม
นจิมเบ้
Percussion
เพลงทิมเบ้
อื
Percussion หมดเลยนะฮะ
มอืมเออ
เล่นเครื่องดนตรีได้หลายอย่างเติมเต็มเพราะว่าเพลงของสินเจริญยิ่งตอนที่เล่นเป็นอะคูสติก3คนนะฮะเครื่องดนตรีจะแปลกๆจะเยอะๆเลยฮะมีหลายอย่างที่เป็นพวก
อืม เออเออ
percussion นี่แหละก็จะได้อาวุธช่วยขยับเขย่าเล่นมีแจมมีอะไรเสียงแปลกๆเพิ่มขึ้น
เนี่ยอาวุธเนี่ยช่วยกันเออ เออ
หลังจากอาอูดเข้ามาก็เรา3คนก็เริ่มอยากจะมีพัฒนาการมันต้องมีแบบเบส
อ่าเออ
นะฮะ ก็
คราวนี้เราก็ search
ตอนนั้นมันมีเครื่อง
ดูในเว็บว่าวงไหนเขาไล่มือเบสออกใช่ครับ วงไหนไล่
คุณก่อนหรือเขาก่อน
ลูกเบสออกอย่างเงี้ยฮะ
จริงป่ะ
อ๋อคุณมา
ผมไปโบสถ์ของพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ บ่อย
อ๋อ
ในวงที่เล่น สรรเสริญพระเจ้านะก็มีมือเบสคนนี้ก็คือจ็อกนะครับสมบัติเจริญมาก
ครับ
ครับ
นะครับ
นี่พี่จ๊อก
เจอทุกอาทิตย์เลยพี่แตม
เจอในโบสถ์
เจอที่โบสถ์เจอเขาก็จะ ผมไม่ว่าผมจะเดินไปไหนเหมือนกับเขาอยากจะ
เป็นเงาเป็นเงา
ทักผมเหลือเกินอ่ะ เหมือนเขาก็จะ ชูหน้าพี่สวัสดีครับ
พยายามเส
โบสถ์
พยายาม
นอตัว
ศิลปินโบสถ์ศิลปินคุณบอย
นี่เลย
present ตัวเองตลอด
ศิริพงษ์พี่โจนูโวนู่นนี่เขาร้องเพลงกันเลยฮะ
เออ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 
พี่ปุ๊พี่แอนนันทนาเนี่ยเขาร้องเพลงกันจ็อกเขาจะเป็นมือเบสเล่นอยู่
เออเออ จ็อกมือเบสอยู่ข้างหลังเออ
ใช่ครับ
ก็
ตัวก็เล็กมีกีตาร์บังอีกไม่มีใครเห็นโอ้เข้าใจเลย
แล้ว ในโบสถ์เนี่ยเวลาดนตรีเล่นเนี่ยมันจะต้องเล่นเพราะเนื่องจากว่าโบสถ์มันจะก้องเล่นโฉงฉางก็จะหนวกหูต้องมีเพลงร้องสรรเสริญไปด้วยเราดูเอ้ยวงนี้เล่นดีโดยเฉพาะมือเบสเล่นดีมากๆเลย
อืม อืม เตะตาเลย
สิ่งที่เล่นดีไม่เท่าไหร่เขาเป็นคนเล่นตอนนั้นเล่นเบสจ็อกตอนนั้นเบสที่เล่นเป็นเบสอะคูสติก
ครับผม เป็นอะคูสติกฮะ
ตัวใหญ่ดำไอตัวใหญ่ๆบึ้งบึ้งบึ้งเลยเนี่ย
เป็นเบสโปร่ง
ได้ลักษณะแบบนี้ฮะ
เออแบบตัวนี้
เป็นเหมือนกีตาร์โปร่งแต่เป็นเบสใช่ไหมครับพี่
ครับผม
เออแบบ
แต๋มนี่นะฮะ
ครับผม
ตัวนี้นี่คือตัวนี้
ผมก็
แบบนี้ใช่ฮะ
เอ้ยเราเล่นกีตาร์โปร่งวงเราเป็นวงโฟล์กอยู่แล้ว
นี่เลย
อืม
เบสโปร่งเล่นดีด้วยเข้าท่าก็เลย ทาบทามเลยฮะ
เออ
เอาจ็อกเข้ามาแรกๆนะบ้านนะ
ใช่แล้วโอ้โหจ็อกมา
แล้วเขาชวนเข้ามาเลยเหรอ
ใช่ครับ
ที่จริงจ็อกเนี่ยจ็อกเขาเป็นมือเบสอาชีพนี่นะฮะเขาเล่นมืออาชีพคือ
เออจ๊อก
เป็นวงดนตรีเซ็นสัญญาสมมติว่าเซ็นสัญญาที่ผับนี้นครสวรรค์ก็อยู่เลย6 เดือน
อืม
เซ็นสัญญาผับนี้พิษณุโลกก็อยู่ไปเลย 6-7
เขามี
นะฮะ
เดือนเป็น
ค่าอย่างนั้นเลยเหรอ
เขามีค่าฮะเขามีค่าฮะ
เขามีค่าอย่างนั้นนะฮะ เขาดูมีค่าด้วยพี่แต๋มใช่ครับ
พี่แต้มครับแต่ว่าในฐานะที่
ไม่ไง
เบิ้ลเป็นมือเบสมาก่อนนะฮะ
อ๋อนี่อดีตมือเบสฮะ
อดีตนี่คือเป็นมือเบสคนแรกของสินเจริญนะครับ เมื่อเห็นฝีไม้ลายมือการเล่นเบสของจ็อกครับ
ก็เลยไม่ยอมเล่นอีกต่อไป
ต้องยกตำแหน่งนี้ให้เขา เล่นเบสเล่นดีมากครับแล้วก็
จ็อกเล่นเบสได้ประสานเสียงได้แล้วก็รู้เกี่ยวกับทฤษฎีเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยในการทำงานได้
ครับ เติมเต็มฮะ
แต่
ด้วย
ที่สำคัญคือเข้ากันได้ด้วย
เขาได้แต่ขอโทษวันนี้มาสายปกติมาเร็ว
ใช่ครับ
เพราะว่า
ก็
มอเตอร์ไซค์เสีย
ก็ไม่มีใครว่าอะไรก็เรื่องปกติแสดงว่าทำตัวปกติที่มันมาสายนี่มันเรื่องปกติของมัน
นะพี่แต่
ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
อาจจะมาจากลพบุรีเพราะว่า
ทุกคนไม่มีโกรธอะไรกันทุกคนไม่มีแสดงอะไรเลยถ้ามันมาสายเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะเดี๋ยวก็โทรตามมันได้ตามโรงพยาบาลแสดงเป็นเรื่องปกติของ
อ๋อไม่มีโกรธ
เป็นเรื่องปกติครับใช่ครับ
เขาอยู่แล้ว ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ครับ
ก็ได้จ็อกเข้ามาครบแล้วเราก็มีส่วนของ rhythm ละ
ริทึมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะให้มันสนุกด้วยการที่เราจะไปเล่นบนดิสโกเทคได้เมื่อก่อนในงาน ที่จ้างสินเจริญเล่นนะครับพี่แต้ม
ครับ
ก็จะเป็นงานแบบร้านอาหารผับบ้างใน
เออ
ชิลๆหน่อย
ช่วงหนึ่งแต่พอว่าช่วงดึกแล้วเนี่ยมันต้องเป็นดนตรีที่มีแบบ
อืม
จังหวะและ
beat มีจังหวะมันต้องมีมือกลอง
อ๋อ
มีความหนักแน่นหน่อยครับ
ผมก็เลยมองเห็นพยายาม search หามือกลองที่วงแตกนะ
ใช่เลยครับตอนนั้นเลยครับ
search อีกแล้ว วงแตกอีกแล้ว
แต่
หนังสือพิมพ์ลงพาดหัวเลย
ครับ
บูโดกันวงแตกทอม5 คนแย่งดี้คนเดียวกัน
โอ้พระเจ้า
นี่เลยไม่สามารถรวมวงกันได้อีกต่อไป
โอ
ขอให้เหมือน้เดิมก็ไม่ได้บูโดกันก็เลยต้องแตกวงออกมาครับพี่แต้ม
ขอให้เหมือนเดิ
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
มขอให้เหมือนเดิม
ครับผม
เราก็เลยได้หนิงบูโดกันมาอยู่ในสินเจริญ
เน่ง
เฮ้ยหนิง เธอคิดถูกแล้วเหรอวะ เออ
ไม่หน่อยไม่หน่อย
เป็นยังไงเหรอไปอยู่วงนี้รู้สึกยังไงบ้างขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยดิ
เออเออเออ
เธอก็มีชื่อเสียงมากับวงบูโดกันใช่ไหม แล้วเธอนึกยังไงมาอยู่กับสินเจริญ
ทำไมลดตัวทำไมลดตัว
ทำไมลดตัวมาอยู่กับสินเจริญ
เนี่ย
ก็ ถือว่าเป็นพวกพี่ๆสินเจริญให้โอกาสได้เข้ามาร่วมวงมากกว่าค่ะพี่แต้ม
โอ้
โอ้โห
ย
ฟังแล้วซึ้งว่ะ
เขาเป็นทอมที่หล่อมาก โอ้ย
จริงๆแล้วนี่นะบูโดกันนี่มันดังกับสินเจริญตั้งเยอะ
เฮ้ย
ใช่
พวกเขาต้องลดตัวลงมาอยู่กับสิน
ใช่
อ่า
เจริญ ถึงจะถูก
แล้วพี่ต่างคิดดูนะตอนที่หนิงเขาเริ่มเล่นกับผมอ่ะ ผมจ้องจัดรายการวิทยุที่ RCA ฮะ แล้วตรงเลยยุไปหน่อยเนี่ยจะเป็นผับทอม ชื่อซี
เซต้าเซต้าค่ะ
ตาเซตา เป็นป้ายโปสเตอร์คัทเอาท์ใหญ่มาก พบกับวงทอมหล่อ เป็นประจำทุกคืนเสาร์แล้วเป็นลูกไอ้หนิงนั่ง
จิกจิกตาไว้จิกตาหน่อย
นี่กูต้องอยู่วงเดียวกับมึงเหรอเนี่ย
จิกตาเลย ช่วยเป็นเล่นไปได้
ช่วยพากูไปเที่ยวผับทอมบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบโห
นี่ นี่ เธอต้องแก้ข่าวนะฉันดูเธอเป็นสาวสวยใสอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
หนูเป็นผู้หญิงค่ะจริงๆแล้วเป็นผู้หญิง
ใช่
เห็นไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูที่มันทำตัวถ้าน้อง เป็นผู้หญิงเหรอ
พี่บอยชอบแซว
มีลูกด้วย
ครับ
นี่มีลูกกันนะพี่แต่มีลูกก็คือ
มีลูกด้วยเหรอ
มีลูกแล้วค่ะ
เป็น คนรู้จักหนิงเล่าให้ฟังหน่อยเด็กคนนี้มาจากไหน
เป็นคนแถวบ้านเขาคลอดลูกไว้แล้วเขาทิ้ง
ทั้งพ่อทั้งแม่ทิ้งลูกเลยตั้งแต่เกิดเลยฮะ หนิงก็เลยรับมาเลี้ยงจนตอนนี้1 ขวบ 7 เดือน
ครับ
เลี้ยงตั้งแต่เกิดเลย
หนิงเล่าหน่อยครับ
นึกว่าออกเองจะบ้าเหรอ ฟังตั้งนาน
ค่ะ
อยากได้ยินเสียง
รับน้องเขามาเลี้ยงแต่2
เล่าหน่อย
วันนะคะ
โถ โอ้โห
แล้วเด็กแข็งโอ้ต้องปรบมือฮะ
โอ้โห
ค่ะ
เลี้ยงเป็นลูกเลยนะฮะเลี้ยงเป็นลูก
แล้วเด็กแข็งแรง เลี้ยงเป็นลูก
ใช่
แบบดูแลเป็นลูกเลย
ใช่ คนมีลูกจะรู้
เด็กแข็งแรงพี่แต้มเด็กแข็งแรงแล้วก็
นี่
alert
เพราะว่าอะไรบอย
เวลาเล่นคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ยจะมาอยู่หน้าเวทีเต้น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 ไอ้หนิงก็กลัวลูกเฮ้ยลูกเราเป็นอะไรมากกว่า alert มากหรือเปล่าปรึกษาหมอ หมอก็ดูลูกหมอก็ประชุมกันประชุมปุ๊บบอกว่าเฮ้ยต่อไปเป็นวิทยาการใหม่สำหรับคนมีลูกฮะ จะให้เด็ก alert จะให้เด็กแข็งแรง
อ่า
ดูดนมทอม
อ่า โอ้โอ้โอ้
เด็กก็แบบเฮ้ย กูคือผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
บอย
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วบอยรู้เปล่าพี่แต้มรู้ไหมตั้งแต่นั้นเวลาอุ๊ดเขาหงอยเหงาเนี่ย
กูเป็นผู้ชายผู้หญิงเอ๊ะอะไรเนี่ย ครับ
เขาพยายามจะหา ดูตลอดเวลาอย่างหงอยนะอย่างหงอย
หนิงเธอแก้ข่าวไม่เอาฉันไม่ฟังแล้วมันพูดอย่างเงี้ย แก้ข่าว
เดี๋ยวถามเจ้าของเรื่องนะอยากรู้ว่ารู้สึกไง
หนิงเลี้ยงมาถึงขวบ7 เดือนแล้วเนาะ
ขวบ7
ขวบ 7
จะ 8 เดือนแล้วค่ะขวบ 8 เดือน
จะ8 เดือนแล้วขวบ8 เดือนแล้วฮะ
โตแล้ว
ก็ทำถูกต้องก็คือรับเป็นบุตรบุญธรรมเรียบร้อยแล้วค่ะใช่ค่ะ
นั่นแหละ เป็นรวมเป็นธรรมเลยเธอก็เปลี่ยนเป็นนางแล้วสิ
ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นนางเหรอ
ไม่ต้องค่ะก็เป็นบุตรบุญธรรมเฉยๆอะค่ะก็ใช้เป็นนางสาวได้ปกติเลย
เป็นรวมเป็นธรรมไม่เฉย แล้วนามสกุลอะไร
โกวัฒนาพร
นามสกุลหนิง
คุณ
เออต้องเปลี่ยน
เลย
นามสกุลหนิงเลยใช่ไหมลูก
แล้ว
ใช่ค่ะ
นามสกุลหนิงอ๋อ
ต้องเปลี่ยนเป็นเฟื่องอารมณ์แล้ว
อ้าวนั่นไง นมทอมนี่
ถ้าแท้ก็ออกไป
นมทอมเนี่ยโอ้โห
พี่แต๋มอยากหายหงอยเหงา จะได้ alert
หัวเล็บ
มันถึงตรงนี้แล้วต้องหาอะไรสิ่งแปลกใหม่ในชีวิตบ้างเข้าใจเปล่า
ครับ
คนสุดท้ายที่เข้ามาในวงครับ
ท่านต่อไป
ครับ
น้องจี๊บครับ
ปรบมือน้องจี๊
ครับ
บ
จีน
บาย
ปาวเลศ
บาย
ได้มายังไงคนนี้
ปาวเลศฤดีน้องจี๊บนี่คุณพ่อกับคุณแม่นี่เขาเป็นเพื่อนกับพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ฮะ
บาย
เล่นเส้นอีกแล้ว
ครับแล้วผมเนี่ยจริงๆแล้วผมเนี่ยคุณผู้ชมก็เหมือนกันแหละผมสนิทมากๆเลยแต่อย่างคุณบิลลี่กับคุณสี่เหลี่ยมเนี่ย
เออ
ผมก็สนิททั้งคู่เลย
ระหว่างพี่ปูกับพงศิษฐ์สนิทกับใครมากกว่ากัน
เหมือนพี่แต๋มกับคุณชลัดอ่ะ
คุณไม่ได้คุณบิลลี่คุณสี่เหลี่ยมคุณชลัดคุณปั่น
ครับ
คุณ
คุณโน้ต
คุณโน้ตคุณพงศิษฐ์นี่ถือว่าเป็น
คุณตัน
คุณตันยังไม่รู้จัก
มากันหมด
ถือว่าเป็นแบบเพื่อน
ไม่มีใครอีกไหม
เอ็มมี่แม็กซิมก็รู้จัก อ่ะ
คุณเน็ก
รู้จะทำยังไงอ่ะครับ
นาเน็ก
นันเน็กอ่ะ
นั่นเน็ก
นันเน็กก็รู้จักอยู่ดี
นาเน็กใกล้ชิดอันนี้
สนิท
ครับ
ที่รู้จักนี่หมายความถึงว่าที่ยกตัวอย่างมาคือใกล้ชิด
ใกล้ชิดอ๋อใกล้ชิดไม่ใช่แค่
ประมาณว่าไปมาหาสู่กัน
พี่ปุ้ย
รู้จัก
พี่ปุ้ยตีสิบอะไรเงี้ย
คุยดีสิ
เดี๋ยวผมเป็นหน่วยคิดให้
ก็จะมีแก๊งๆกันเนี่ยประมาณ10คนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นที่เจอบ่อยที่สุดก็คือพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะคือหนึ่งที่ผมเจอพี่ปูผมก็เจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ใช่ใช่
ครับ
นั่งดื่มกันจนโอ้โหมีความสุขมากจนเกือบถึงตีสี่ตีห้าใช่ครับ
ดื่มน้ำใช่ไหม
เป็น
ครับ
กิน
น้ำ
ท่านบอกว่า
น้ำเปล่ากินพวกน้ำ
มี
ใช่ครับน้ำ
หวาน
ท่านบอกว่ามีลูกชายคนหนึ่ง
หวาน สมุนไพรฮะ
จาก
น้ำสมุนไพร
แต่ขับรถไม่ได้มันมีตัวนี้มันมีด่านตรวจน้ำเปล่า
ดับ
นี่เขาจะเรียกไปแล้ว
ครับ ครับ
เขาเป็นผู้มีพระคุณ
เอ้คุณ
ท่านหนึ่งเป็นผู้มีพระคุณด้วยป่ะ
ฮะ
งั้นต่อ
เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนั่งดื่มกันอยู่ในคืนนั้น
อ่า
ในคืนนั้นนั่ง
ใช่
ครับ
ดื่มกันอยู่
ฮะ
อย่างยาวนานเลยนะครับ
นั่นยาวนาน
ใช่ครับ
แล้ว
จากนั้นก็ท่านก็บอกว่ามีลูกชายอยู่คนหนึ่งชอบเป่าแซกโซโฟน อยากเอามาฝากไว้กับผม
เมื่อกี่ปีที่แล้ว
โอ้นี่เหตุการณ์น่าสัก6 ปี 6 ปีที่แล้วฮะ
ตอนอายุเท่าไหร่ตอนอายุเท่าไหร่ลูก
18ครับ
ตอนนั้น18 แล้ว
ตอนนั้น
ตอน
ตอนนั้น 12นับแล้วมึง
12 12ที่ 12จะนับทำไมล่ะครับ18กับ6ก็ 12
อ๋อก็ 12ในใจก็เป็นแล้วนะเนี่ย อ่ะต่อ
เฮ้ยเรียนหนังสือหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่
หยุดพูดต่อกำลังซื้อเดี๋ยวดิ
ไม่อยากเชื่อครับหลังจากคืนนั้นที่เราแยกกันประมาณเกือบตี 5ในวันรุ่งขึ้นเรานัดกันตอนเที่ยง
ลุงคุณตอนเที่ยง
ผมไม่อยากเชื่อว่าคุณพ่อของน้องจีก็พาน้องจีมาเจอผมจริงๆในวันรุ่งขึ้น
เจอที่บ้านใช่ไหม
เจอที่บ้านแล้วคุณหลับอยู่ปลุกมาปลุกคุณ
เจอที่บ้าน โอ้ก็ผมก็รอรับแล้วฮะคุณพ่อน้องจีพาน้องจีมาหาผมฮะในวันนั้นเนี่ย
ครับ
หลังคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้น พ่อน้องจี๊บก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
โอ้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบ
วันรุ่งขึ้นเลยเหรอ
ฮะ
หมายถึงว่า
สัปดาห์หน้านะ
พาจี๊บมาที่นี่แล้วรุ่งขึ้นพ่อก็
ครับอีกไม่กี่วันคุณพ่อก็พอดีประสบอุบัติเหตุ
ผมก็ ได้ข่าวตกใจมากเลย คนเพิ่งเจอกันเพิ่งฝากฝังเพิ่งตบปากรับคำกันเสร็จ
อืม อืม
แล้วจี๊บ จะอยู่ไหนเราคงไม่ได้เจอกันอีกอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ก็ วันเวลาก็ผ่านไป6 ปี
6 ปี
ปี
สิ่งหนึ่งที่มันติดค้างคาใจผมตลอด ผมเนี่ยชอบมีความรู้สึกเลยเหมือนแบบก้อนกรวดในรองเท้าอะ รองเท้าใส่สบายขนาดไหนแต่มันมีก้อนกรวดนิดนึงโอ้มันรำคาญใจมาก
มันรำคาญ อืมอืม
เหมือนแบบรับปากพ่อไว้แล้วตอนนี้ ไอ้จี๊บมันไปอยู่ไหนมันทำอะไรอยู่ พ่อวิญญาณพ่อคงจะแบบมองอยู่ทวงถามพี่บอมฝากจี๊บด้วยนะอะไรเงี้ยเราได้ยินเสียงนี้ก้องหูมาตลอด6ปี
อืมอืมอืม อืม
ทำอัลบั้มเนี้ย เริ่มทำผมก็เลยสิ่งที่ทำตอนแรกก็คือ เอาตัดสินใจไปค้นหาเบอร์จี๊บในโทรศัพท์เครื่องเก่าซึ่งมันไม่ได้ใช้แล้วพี่แต๋ม การค้นหาเบอร์โทรศัพท์ในเครื่องเก่านั่นคือผมต้องไปหาซื้อที่ชาร์จแบตเตอรี่
รุ่นเก่า
โทรศัพท์โซนี่อีริคสัน
รุ่นเก่า
โมเก่ามาก
P800 อะไรนะให้สำเร็จมันก็ใหญ่ๆอย่าง
รุ่นใหญ่ๆใช่ป่ะ
ไม่ต้องอธิบาย
เงี้ย
อันนั้นมันรุ่นแรก
ก็ได้นะครับ
ถ้ามันรุ่นแรกฮะรุ่นก่อนก็จะใหญ่
พี่แต๋มครับ
อ่า
หน่อยครับพี่แต๋มครับ
ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นครับเรื่องโทรศัพท์ครับต่อครับ
ครับ
ค้นหา
มันกำลังซึ้งเราก็ต้องเดี๋ยวกลัวจะร้องไห้
ใน
อ๋อนะครับเลยก็ต้องแบบนั่นหน่อย
น้ำตาจะไหล ก็เลยเบรกสักนิดนึง
ได้แบตเตอรี่ชาร์จปุ๊บเจอเบอร์น้องจี๊บจริงๆ
อืม
ก็โทรไปหาก็ปรากฏว่าเป็นแม่รับอ่ะ
ครับแม่ดีที่จี๊บยังไม่เปลี่ยนเบอร์ด้วยนะ
อืม
ยังคงเป็นเบอร์เดิมเบอร์นั้นอยู่
อ๋อ
ก็เป็นเบอร์คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้
ด้วยฮะ
แม่รับแม่
ต่อใช่ไหมครับ
อืม
พาน้องจี๊บมาแม่ครับบอมครับตามสัญญาครับก็คุยกันแค่นั้นแล้วก็บอกว่าอยากให้จี๊บมาอัดเสียงจี๊บเล่นดนตรีอยู่หรือเปล่า
อืม
แล้วพอแซกโซโฟนก็
อืม
วันนั้นคุณแม่พาขึ้นมาผมก็อ้อ6 ปีผ่านไปจี๊บ
โต
ตัวใหญ่
โต
อืม
สูง
ขึ้นเยอะ
โต
ขึ้น
เลย
แล้ว
ตอนนั้นเด็กนิดเดียวอ้วนๆน่ารักน่ารัก
อืมอืม อืม อืม
ตอนนี้ก็เกือบปีแล้วนะ
ค่ะ
ที่จี๊บเป่าแซกโซโฟนให้พี่
อืมอืมอืม
ค่ะ
คือนอกจากเป็นน้องแล้วเป็นนักแซกโซโฟนแล้วเป็นภาระด้วย ครับ
อันนั้นรู้พอจะรู้
ครับ
นี่แหละครับคือที่มาของ
นี่อันนี้คือลูกผู้ชายสัญญาที่
ฮะ
ใช่ครับ
ให้ไว้แล้วก็ทำตามสัญญาเพราะไม่ทำมึงตายแน่โดนบีบคอตาย
รักษาสัญญา
ก็เลยเป็นวงสินเจริญแบบอย่างนี้ฮะ
ใช่แล้วปรบมือให้ทีมสินเจริญ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวยังไม่จบฟังจิ๊บหน่อยฟังจิ๊บพูดก่อน
อ้าว จี๊บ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 
จี๊บเชิญ
เออ
ครับ
ในฐานะที่
ครับ
ตอนแรกเชิญมาตกใจไปว่าเรามีโอกาสมา
ตกใจครับเพราะว่า
อืม
ไม่ได้ติดต่อกับพี่บอมพี่ๆมา นานมาก
อืม
เจอล่าสุดคือก่อนหน้านั้นแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งก็ไปเล่นไปแจมมันที่หัวหินเจอที่หัวหินนะครับ
อืม
แล้วก็หายไป
อืม
ก็กลับเพิ่งกลับมาเจอ
เดี๋ยวได้โอกาส
ครับ
มีอะไรขอบคุณก็ไหม มีอะไรไหมเออ
ขอบคุณพี่ๆสามคน
โอ้โห
อันเนี้ยพูดมาซึ้งหน่อยได้ไหมเอาพูดใหม่เอาซึ้งๆหน่อย
ก็ขอบคุณพี่ๆสามคนที่
ชาตินี้ถ้าเราไม่มีมันแล้วเรา อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีอะไรฝากถึงพี่หนิงไหม
ขอ มี
มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
เนาะ เนาะอันนี้คืออันนี้เป็นการพูดง่ายนะจี๊บมันสร้างชีวิตเธอนะเว้ย
จี๊บรู้สึก
ใช่ครับ
ครับ
นี่มันสร้างชีวิตให้เธอเป็นนักดนตรีกับวงที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยขณะนี้
โอกาส ใช่ ระดับประเทศเลยครับ
โอกาส ก็เมืองไทยประเทศเปล่าวะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ง่ายๆนี่คือมันถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเลยนี่พลิก
ครับ
พี่แต๋ม
ชีวิตคุณเลย
พูดถึงเรื่องสร้างชีวิตสร้างโอกาสสร้างอาชีพมีคนหนึ่ง
อืม
ที่ น่าจะเป็นก้นกุฏิของพี่บอมเขาเลย
เออ
แล้วก็เป็น
ใช่
ศิลปินไม่ใช่เป็นสมาชิก น่าจะเป็นสมาชิกถาวรอีกคนหนึ่งของสินเจริญนะฮะที่
แต่วันนี้ไม่ได้อยู่ในทีมดนตรีด้วยไปนั่งทำเสียงนู้นเนี่ยน้องจุฮะจุพงษ์สองบาง
กำลังมองอยู่ อ๋อ
นั่นเลยฮะ
เองนั่นใช่ไหมนั่นโอเค คนนั้นถือเป็นอีกคนหนึ่ง
จูนี่เป็นทุกอย่าง
ใช่ครับนี่สำคัญมากเลยครับพี่แต๋มคนนี้เพราะว่าจูเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กฝึกงาน
ทุกอย่างของเราเลยครับ ก้นกุฏิพี่บอมเขาแล้วฮะ
เลยพี่บอมเนี่ยเป็นคนสอน
อ๋อดูแลอยู่
คือ
ใช่ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย
นี่เธอนี่เป็นพ่อพระเลยนะบอม
คือไม่หรอกครับคือจริงๆแล้วเนี่ยวงดนตรีสินเจริญเนี่ยผมเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยผมเป็นคนชวนเบิ้ลกับบอยมาเล่นด้วยกันก่อน ทุกคนผมชวนหมดฮะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยที่มีที่มาจากผมหมด
ใช่พี่บอมหมดเลยฮะ
เป็นคนทุกคนฮะ
ครับ
มันมีความสัมพันธ์กันมันสร้างความสัมพันธ์มันมีที่มาที่ไปของแต่ละคนเพราะฉะนั้นคนที่อยู่วงนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงเก่งมึงเข้ามาไม่ใช่ถึง
อืม ครับ
เนี่ย
เก่งจะแค่ไหนก็ไม่มีโอกาสมาเข้าอย่างผมเองเป็นนักร้องชื่อดังแบบนี้
ครับ
ฮะ
โอกาสที่อยู่สินเจริญก็ไม่มีเขาไม่ได้เชิญไม่ได้ชวนแม้แต่ปันหรือใครก็ตาม
โอ้
เนี่ย
อ่า
มันไม่ใช่
อ่า
สินเจริญ
พี่แต๋มมาแทนพี่บอมไหมฮะมาแทนพี่บอมก็ได้ครับ
สินเจริญต้องเกิด เฮ้ยฉันมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้หรอก
อ๋อ
คือทุกคนเนี้ยที่มาอยู่สินเจริญเนี่ยต้องอยู่ด้วยความสัมพันธ์หนึ่ง
ครับ
ความมีความคิดบวกความคิดที่ดีสอง มีลักษณะนิสัยที่ดีด้วย
ครับ
แล้วต้องสู้เพราะอยู่กับไอ้สามคนพี่น้องเนี่ยมันอารมณ์มันแบบเนี้ย อ้าว
มันต้องอยู่ด้วยกันไงพี่แต๋มมันต้องอยู่กันเป็นครอบครัว
สำคัญนะ
มัน
คลุกคลี
ต้องอยู่ต่างคนต่างพ่อร้อยพ่อพันแม่มาอยู่กันตรงเนี้ย
มันต้องใกล้ชิดนอนด้วยกันอยู่ด้วยกัน
มาอยากฟังความรู้สึกของจ็อกบ้างไหมพี่แต่
ครับผมอยู่มาเนี่ย ปีที่5แล้วครับ ประมาณ
แล้วเป็นไง อึดอัดไหม
รู้สึกสบายใจมากเลยเหมือนมาทำงานเหมือนไม่ได้มาทำงานมาเล่นกับพี่ๆครับผม
เฮ้ยเนี่ยสามคนที่ชอบใครมากที่สุดไอพี่น้องสามคนเนี่ย
อืม
ครับผมก็
เอาดีที่สุดแล้วก็เลวที่สุด
อุ้ยถ้าเร็วที่สุดนี่ก็เป็นเขา
<laughs> ผมว่า
บอยมั้ง
เรียกว่าเป็นเอกฉันท์สิครับเฮ้ย
พิธีกรรายการนี้ชี้นำนะ
ตอบแบบนั้นคือ
ตอบไม่ได้
เลือกไม่ได้แต่ว่าที่จริงๆคือพี่
อยู่ในใจไว้นะ จำไว้ในใจ
<laughs> พี่สามคนมี character ที่ต่างกันแล้วก็ ผมก็รู้สึก
แต่ละคนเป็นไงบ้างจอกไม่เคยฟังเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
พี่บอมเป็นไงพี่เบิ้ลเป็นไงพี่บอยเป็นยังไงบ้าง
ดีดีอย่าพูดแล้วดีแล้วมัน
อยากฟัง
ครับผม
จำอย่าพูดอะไรออกมาไม่ดีจำ
ครั้ง
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราต้องพูดสิ่งที่ดีออกมา
นี่ครั้งแรกที่วงจะได้พูดถึงเราเลยเนี่ย
อยากฟังอยากฟัง
ครับผมอย่างพี่บอมนี่ก็จะเป็น character แบบพี่ใหญ่อะชอบหาอะไรให้เด็กๆมาเล่นกันให้น้องๆเอานี่พี่มีอะไรตื่นเต้นมาเรื่อยๆเป็น
พี่ใหญ่ ดูแล
อืม
พี่เป็นผู้นำริเริ่มอยู่ตลอด
อ่า อืม
ครับผม
เนี่ย
ก็ ดีครับผมก็เลยทำลองโอกาสใหม่
บอยอ่ะ พอแล้วบอยอ่ะ
อืม
ๆอย่างพี่บอยจะเป็น
ศิลปินจัด
สนุกมากเลยในทีม ทั้งทำงานแล้วก็แบบนอกเวลา
เออ
เรารู้สึกแบบสบายใจ
อืม
สบายใจ
ครับผม
ไอ้เนี่ย
อย่างพี่เบิ้ลนี่เขาจะแบบ
ไอ้นี่ล่ะ
<laughs> อันนี้
พี่แจ๋วมาก
เป็นผู้ใหญ่
มี
อ๋อครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรพูดอะไรก็พูดได้
ครับ
มีความชอบคล้ายๆกันชอบรถคลาสสิก
อ่า
อ๋อคุยกันได้ฮะ
ก็เลยคุยกันได้
ชอบอะไรเก่าๆชอบอะไร
ครับเป็นทางเดียวกัน <laughs>
เดียวกัน
โอเค
ครับผม
เราจบเบรกก่อนเถอะเพราะมันยาวมากแล้วก็
นี่ฮะ
ครับพี่แต้มครับ
ฮะ
มันเกินเวลาที่รายการคิดถึงจังตอนนี้จะเปลี่ยนแนวไปหมดแล้วจะกลายเป็นทอล์ก
ครับ อ๋อครับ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 
สนุกสนานไปหมดแล้วอ่ะปิดเบรกด้วยเพลงนี้
ครับ โอเคครับผมมีเพลงใหม่ครับพี่แต้มครับ
นะครับ
ตั้งชื่อเพลงว่า The Letter ครับ The Letter เป็นงานชุดใหม่ของเราครับ
โอ้
อืม
ในเดือนมิถุนายน
เวลาเล่น
มันจะมีอยู่ที่แมงป่องทุกสาขาเลย
ครับ
โอเค The Letter
โอ้ดิ
เธออาจโดดเดี่ยวเดียวได้สักจนสับสนหลายคนร่วมทาง มองดูทางใดก็อ้างว้างทั้งที่มีคนมากมาย ก็เพียงเธอได้พบใครสักคนหนึ่ง คนที่เข้าใจเธอได้ คนหนึ่งคนที่เติมความหมายเขาฝากเพลงนี้ไป ให้เธอ เพราะบางทีเพลงนี้ อาจทำให้เธอเข้าใจได้เอง ว่าแฝงอะไรไว้ในเสียงเพลงที่บรรเลง ให้เพลงได้บอกรักเธอ วินาทีที่เธอร้อนใจ ก็นานเกินไปที่ใจต้องทน คุ้มอะไรกับใจร้อนรน ได้โปรดดูแลตัวและหัวใจ เพียงเธอได้พบใครสักคนหนึ่ง คนที่เข้าใจเธอได้ คนหนึ่งคนที่เติมความหมายเขาฝากเพลงนี้ไป ให้เธอ เพราะบางทีเพลงนี้ อาจทำให้เธอเข้าใจได้เอง แฝงอะไรไว้ในเสียงเพลงที่บรรเลง ให้เพลงได้บอกรักเธอ บางทีเพลงนี้ อาจทำให้เธอเข้าใจได้เอง ว่าแฝงอะไรไว้ในเสียงเพลงที่บรรเลง ให้เพลงได้บอกรักบางทีเพลงนี้ อาจทำให้เธอเข้าใจได้เอง ว่าแฝงอะไรไว้ในเสียงเพลงที่บรรเลง ให้เพลงได้บอกรักบางทีเพลงนี้ อาจทำให้เธอเข้าใจได้เอง ว่าแฝงอะไรไว้ในเสียงเพลงที่บรรเลง ให้เพลงได้บอกรัก เธอ